ทีมแข่ง ฮอนด้า แอลซีอาร์ เปิดตัวก้องสมเกียรติจันทราครับและโยฮันซาโก้ 2 นักบิดของทีมสู้ศึกในปีนี้นะครับ ฮอนด้า แอลซีอาร์ ทีมแข่ง MotoGP ครับจัดงานเปิดตัวผู้บริหารทีมงานทีมช่างรถแข่งและนักแข่งก่อนสู้ศึกรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือว่า MotoGP 2025 นะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยไฮไลท์ของงานก็คือการเปิดตัว นักบิดไทยครับก้องสมเกียรติจันทรานักบิด MotoGP ชาวไทยคนแรกเจ้าของหมายเลข 35 พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมโยฮันซาโก้นักบิดจากฝรั่งเศสครับโดยซาโก้ก็กล่าวถึงการร่วมงานกับ rookie อย่างสมเกียรติโดยมองว่าก้องนี่เป็นเหมือนน้องชายคนหนึ่งนะครับและก้องก็ยิ้มโดยตลอดครับ เห็นถึงพัฒนาการมาโดยตลอดของนักบิดชาวไทยขณะที่ก้องสมเกียรติก็เปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับกับการที่ แอลซีอาร์ เปิดตัวในบ้านเราในปีนี้และก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดอยากจะขอบคุณแฟนๆครับที่ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจในทุกๆ race นะครับยอมรับว่าช่วง shakedown test ร่างกายหนักมากหลังจากไม่ได้จับรถมานานทำให้ร่างกายนี่ down ลงแต่ว่าช่วง Official Test ก็ปรับตัวเก็บรายละเอียดได้นะครับและก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงของก้องสมเกียรติจันทรากันครับ
ในปีนี้เป็นปีแรกของผมผมก็อยากทำให้เต็มที่ตลอดทั้งปีครับแล้วก็พยายามเรียนรู้กับรถเรียนรู้กับทีมเรียนรู้กับระบบให้มากที่สุดให้เก็บเกี่ยวรายละเอียดทุกอย่างให้มากที่สุดในปีแรกแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมแน่นอนครับว่าทุกคนอยากขึ้นโพเดียมหมดตัวผมเองก็อยากขึ้นโพเดียมผมก็อยากพยายามไปยืนในจุดนั้นให้ได้ ฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับก็ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์แล้วก็จนถึง 2 มีนานี้ ก็จะเริ่มแข่งในสนามแรกที่บุรีรัมย์ก็อยากให้ทุกคนไปเชียร์กันเยอะๆแล้วก็ไป support ผมกันเยอะๆที่สนามช้างบุรีรัมย์ครับ
เป็นนักบิดที่ถ่อมตัวจริงๆนะครับสำหรับนักบิดของทีม ฮอนด้า แอลซีอาร์ ทั้งสมเกียรติจันทราและก็โยฮันซาโก้ครับจะเข้าร่วมงานเปิดตัว MotoGP Launch Bangkok 2025 วันนี้ครับในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปขณะที่ MotoGP 2025 สนามแรกที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์จะแข่งขันระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมนี้ครับ